สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวลุงอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ สาวลุงสิปิ้งปลาพี่น้อง สาวลุงสิปิ้งปลาเนาะมื้อนี้เนาะ ปลากดพี่น้อง เขาเจ้าไปใส่มองมาอยู่แถวบ้านนี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าเอามาขายเนาะ ปลาธรรมชาติพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ สาวลุงสิเฮ็ดปิ้งเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลุงสิเฮ็ดปิ้งปลาตำบักแตงกินข้าวเนาะ เบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวลุงแหน่เด้อ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ สาวลุงก็เอือบแล้วละ สาวลุงสิเอาไม้เสียบ สาวลุงสิเอาไม้เสียบ เวลาปิ้งโตมันจั่งบ่งอจั่งซื่อเนาะ สาวลุงสิเอาไม้เสียบจั่งซี้พี่น้อง จั่งซี้ ไม้เสียบ มีตัวน้อยตัวใหญ่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ปลาธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ สาวลุงเอาไม้เสียบ ไม้เสียบก่อนพี่น้อง สาวลุงเอือบได้ละ สาวลุงใส่เกลือ ใส่เกลือกับผงนัวสองอย่างเนาะ ปิ้งปลาตำบักแตงกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มีอีกได้ปลานี่พี่น้อง จักแม่นปลาอีหยัง สาวลุงก็ลืมชื่อ ลืมชื่อละ จักแม่นปลาอีหยัง ลืมชื่อเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ สาวลุงสิหลังบ้านคือเก่าละพี่น้อง สาวลุงดังไฟเรียบร้อยละ สาวลุงสิปิ้งปลาแล้วเนาะ จั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ กินนำกันเนาะ อันนี้เป็นปลาหยังดอก สาวลุงก็ลืมชื่อละ จักมันชื่อปลาหยัง เขาเจ้าแถมมาให้ หลังบ้านคือเก่าละพี่น้องเนาะ ฝนตกฝนรินหน่อยๆ เนาะ ก็มีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะ มันเหลืองแล้วบ่พี่น้อง สาวรุ่งสิพลิกกันดู เริ่มเหลืองแล้วบ่ โอ้ เหลืองเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ เบิ่งตัวบักใหญ่เป็นตาแซ่บ สาวรุ่งสิพลิกก่อน มันติดกัน จะแซ่บมันเนาะพี่น้อง โอ้ย หอม หอมเลยพี่น้อง หอม ค่ะ ปิ้งปลาพี่น้อง สาวรุ่งก็สิฟักบักแตงถ่าเนาะ เพราะว่าตำบักแตงปิ้งปลากินข้าวเนาะ สองหน่วยพี่น้อง บ่าวน้อยบ่อยู่เนาะ สาวรุ่งอยู่กับลูกเนาะ ปิ้งปลา สาวรุ่งสิฟักบักแตงถ่าปิ้งปลาเนาะ เพื่อบ่มีการเสียเวลาเนาะ สองหน่วยก็อิ่มแล้วพี่น้อง สองหน่วยพี่น้อง ส่ำนี่แหละ ไปเบิ่งปิ้งปลากันเลยเนาะ สาวรุ่งก็ปิ้งปลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวรุ่งสิตำบักแตงบัดนี้นะ สาวรุ่งสิตำบักแตง ใส่บักเผ็ดแล้วก็กะปิ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แตงลงบัดนี้ แตงลง เขือเทศหรือว่าบักเล่น บักนาวใส่ น้ำปลา อันนี้บ่แม่นใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่หลายเค็มหลายเด้อ ตำ สาวรุ่งก็แล้วแล้วพี่น้อง ปิ้งปลา ตำบักแตงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มากินนำกันเนาะ มากินเบิดนำกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ ว่านะ ตำบักแตงสาวรุ่ง โอ้ แมงวันก็มี แซ่บแฮงเลยพี่น้อง เบิ่งผัก ผักก็มีมะระแหน่ สลัดแหน่ ผักกระถิน ถั่วพู บวบงูคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ผัก แมงวันก็มีพี่น้อง กองข้าวกองบักใหญ่เลย เด้อ มากินนำกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า